รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการข่าวเชิงสร้างสรรค์แบ่งปันแรงบันดาลใจในเนื้อหาที่หลากหลาย และบางเรื่องอาจเป็นเรื่องราวใกล้ตัวคุณ โดยดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่ง รับหน้าที่คัดสรรเรื่องราวดีๆมานำเสนอทางช่อง ห้า HD แห่งนี้ ทุกคืนวันพุธถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ กระแสการท่องเที่ยวคึกคักในหลายพื้นที่เลยนะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาทั้งทางบกทางอากาศทางน้ำเลยค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูที่ด่านพรมแดนอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ที่นั่นมีการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่เดินทางมาโดยรถยนต์เกาะขบวนกันมา สิบห้า คันกว่าร้อยชีวิตเลยนะคะ สร้างความคึกคักให้กับพื้นที่เป็นอย่างมาก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้รวมทั้งประเด็นอื่นๆที่เป็นข่าวดีค่ะ
นักท่องเที่ยวจีนกลุ่มแรกที่เดินทางมาโดยรถยนต์จากประเทศจีน ผ่านแขวงหลวงน้ำทา แขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว แล้วเข้ามาทางด่านพรมแดนอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา เป็นการเดินทางโดยรถยนต์ สิบห้า คัน มีนักท่องเที่ยวเดินทางมากว่า เจ็ดสิบ คน ส่งสัญญาณความคึกคักด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ โดยนายพุทธิพงศ์สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายวราดิศรอ่อนนุช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายวิสูตรบัวชุม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงรายให้การต้อนรับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าทางจังหวัดได้เตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวไว้แล้ว ทั้งที่มาทางสะพานมิตรภาพ เชียงของห้วยทราย และเที่ยวบินที่บินตรงมายังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ซึ่งเที่ยวบินแรกจะมาในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้หลังจีนเปิดประเทศตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา คาดว่าจะมีชาวจีนเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมนี้ประมาณ สามแสน คน โดยมาทั้งทางบก อากาศ และทางน้ำ รวมถึงข้ามด่านพรมแดนอำเภอเชียงของ ข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เชียงรายมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเกือบ สองแสน คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนมาเที่ยวประเทศไทยมากกว่า ห้า ล้านคน ซึ่งโอกาสที่นักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาทางเชียงราย โดยเฉพาะที่ด่านเชียงของอาจเทียบเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนจัดสาธิตการทำผลิตภัณฑ์บล็อกปูพื้นจากขยะพลาสติก และการนำหินทรายคลุกพลาสติกเหลว เพื่อนำไปใช้ซ่อมแซมถนน ให้สมาชิกชุมชนในเขตเทศบาลได้เรียนรู้ และสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะนายปกรณ์จีนาคำนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอนกล่าวว่า เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนได้รับบริจาคขยะพลาสติกจากชุมชน นำมาแปรรูปเป็นวัสดุใช้งานได้จริง เริ่มต้นจากการนำขยะพลาสติกมาผสมทำเป็นบล็อกปูถนนแบบต่างๆ โดยมีเป้าหมายในการลดขยะพลาสติกในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนให้ลดลง สามารถนำขยะเหล่านั้นไปแปรรูปหรือรีไซเคิลให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และในอนาคตจะมีการนำขยะพลาสติกเหล่านี้มาเข้าสู่กระบวนการทำเป็นโต๊ะและเก้าอี้ต่อไป ผู้สูงอายุชาวบ้านศรัทธาวัดสามพวงหมู่สามตำบลสามพวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยกำลังรวมกลุ่มช่วยกันหีบอ้อยแบบโบราณเพื่อแปรรูปทำเป็นอีเหนียวกับน้ำอ้อยงบซึ่งหายากมากในปัจจุบัน นายสุรศักดิ์หานอยู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลสามพวงอำเภอคีรีมาศกล่าวว่าการหีบอ้อยด้วยเครื่องมือแบบโบราณที่วัดสามพวงถือเป็นแห่งเดียวในสุโขทัยที่ยังคงมีให้เห็นจึงต้องการรื้อฟื้นการหีบอ้อยโบราณให้เด็กๆรุ่นหลังได้ชมและเป็นการหาเงินทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยโดยทุกๆปีชาวบ้านจะช่วยกันบริจาคอ้อยให้วัดนำมาหีบเป็นน้ำอ้อยด้วยวิธีแบบโบราณแต่จะประยุกต์ใช้รถไถนาหมุนหีบแทนแรงวัวแรงควายเพื่อความสะดวกรวดเร็วและไม่เป็นการทรมานสัตว์พร้อมรักษาความสะอาดจากมูลสัตว์ขณะเดินหมุนหีบอ้อย ส่วนการแปรรูปก็จะทำเป็นอีเหนียวขายกระป๋องละยี่สิบบาทและน้ำอ้อยงบขายกิโลกรัมละสี่สิบบาทรายได้นำไปสร้างโบสถ์หลังใหม่แทนหลังเก่าที่ทรุดโทรมซึ่งตอนนี้คืบหน้าไปแล้วร้อยละห้าสิบนายสุรศักดิ์กล่าวว่าพระครูสุคันธศีลคุณหรือหลวงพ่อทรเจ้าอาวาสวัดสามพวงและเจ้าคณะอำเภอคีรีมาศไม่มีนโยบายให้เดินเรี่ยไรเงินเพราะเห็นว่าชาวบ้านก็เดือดร้อนทำไร่ทำนาราคาผลผลิตก็ไม่ดีทางวัดจึงต้องช่วยตัวเองหาเงินเองด้วยการหีบอ้อยและแปรรูปขายซึ่งแต่ละปีก็จะได้เงินประมาณ สองแสน บาทโดยจะเริ่มหีบอ้อยตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนมีนาคมของทุกปีค่ะ อย่างไรก็ตามผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญบริจาคสมทบทุนสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสชื่อระฆังวัดสามพวงบัญชีเลขที่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด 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 ห้า สาม หรือสอบถามทางวัดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด กรุงเทพมหานครเปิดโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างกรุงเทพมหานครและเมืองยาชิโยประเทศญี่ปุ่นกิจกรรมที่หนึ่งพัฒนาศักยภาพนักเรียนและคัดเลือกผู้แทนนักเรียนเพื่อเป็นยุวทูตกรุงเทพมหานครโดยสำนักการศึกษาได้รับสมัครนักเรียนเข้าร่วมโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาศักยภาพด้านการใช้ภาษาศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีและเพื่อส่งเสริมการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมระหว่างกรุงเทพมหานครและเมืองยาชิโยประเทศญี่ปุ่นโดยจะมีการคัดเลือกผู้แทนนักเรียนเป็นยุวทูตกรุงเทพมหานครรุ่นที่ สามสิบ จำนวน สิบสอง คนซึ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครมีผลการเรียนในปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ คะแนนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ มีความประพฤติดี มีมนุษยสัมพันธ์ มีความมั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออก มีความคิดสร้างสรรค์ คิดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างเหมาะสม สื่อสารและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ สุขภาพแข็งแรงทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นอุปสรรคต่อการเข้าร่วมโครงการ มีทัศนคติเชิงบวกต่อวัฒนธรรมไทย มีความประพฤติที่ดี อดทนต่อแรงกดดันได้ดี มีความสามารถพิเศษตามที่ตนเองถนัด สื่อสารภาษาอังกฤษได้ในระดับดี และหากสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ทั้งนี้ผลการคัดเลือกสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์กรุงเทพมหานครต่อไป
ธุรกิจการขายของออนไลน์เป็นที่นิยมทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เราจะเห็นพ่อค้าแม่ค้ามากหน้าหลายตารวมทั้งเด็กนักเรียน ซึ่งใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนมาขายของออนไลน์ อย่างน้องคนนี้ที่จะพาไปดูนะคะ เป็นเด็กผู้ชายอายุ สิบสาม ปีอยู่ที่จังหวัดยโสธรค่ะ ขายของออนไลน์ตอนนี้มีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท โดยมีคุณพ่อมาช่วยแพ็คของ ส่วนคุณยายก็ช่วยเตรียมสินค้า แถมบางครั้งยังมาช่วยหลานไลฟ์ขายของกันด้วยค่ะ
ยี่สิบห้า บาทนะคะพี่ท่านไหนสนใจคุกกี้หิ้วนะคะ พิมพ์คำว่าคุกกี้นะคะ แล้วแคปคอมเมนต์ตัวเองนะ พิมพ์คำว่าคุกกี้แล้วก็เท่ากับจำนวนด้วยนะคะ พิมพ์คำว่าคุกกี้แล้วก็เท่ากับจำนวนได้เลยนะคะ
สิบห้า บาท สามถุงหนึ่งร้อย บาทครับ คุณพี่ลูกค้า ซี เอฟ สินค้าตัวนี้เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็พี่คนไหนที่เข้ามาใหม่ๆแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พี่คนไหนที่เข้ามาใหม่ๆแล้วช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอ
หนึ่งห่อเนี่ยยี่สิบห้าบาทนะครับหนึ่งห่อยี่สิบห้าบาทนะครับ ถ้าพี่ท่านไหนสนใจหนังไก่กรอบนะคะ รบกวนพิมพ์ข้อความ inbox นะครับ ดี เอ็ม เข้ามาในทางแชทได้เลยนะคะว่าสาหร่ายสี่ห่อหรือว่ากี่ห่อก็ได้นะครับ
เด็กชายณัฐพงษ์วงจันทร์หรือน้องนำโชคอายุ สิบสาม ปี เป็นชาวจังหวัดยโสธร พักอาศัยอยู่กับคุณยายพองวงจันทร์อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ที่บ้านสงยาง ตำบลสงยาง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ใช้เวลาว่างหลังจากทำการบ้านและทำงานบ้าน ไลฟ์ขายสินค้าจำพวกของกินเล่น จนมีลูกค้าและชาวสังคมออนไลน์ให้ความสนใจเข้าไปให้กำลังใจอุดหนุนสินค้าเป็นจำนวนมากค่ะน้องนำโชคบอกว่าเห็นคนขายของออนไลน์กัน คิดว่าเขาคงได้เงินเยอะกันแน่ๆ จึงอยากลองทำดูบ้าง เผื่อจะมีรายได้มาช่วยเหลือครอบครัว โดยเริ่มต้นด้วยเงินหลักพันบาท ไลฟ์ขายของเป็นประจำหลังเลิกเรียน ครอบครัวก็สนับสนุน ทำได้ไม่ถึงปีมีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทปัจจุบันน้องนำโชคเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านสงยาง หลังจากไลฟ์เสร็จแต่ละวัน น้องนำโชคกับคุณพ่อก็จะช่วยกันแพ็คสินค้าลงกล่อง เพื่อจัดส่งให้ลูกค้าที่สั่งซื้อ พร้อมกับจัดเตรียมสินค้าเพื่อไลฟ์ขายทางออนไลน์หลังจากกลับจากโรงเรียนในวันถัดไป โดยมีคุณยายคอยช่วยจัดสินค้าและร่วมไลฟ์ด้วย กลายเป็นกิจกรรมที่ได้ร่วมกันทำและกลายเป็นธุรกิจครอบครัวไปแล้ว เมื่อถามถึงเคล็ดลับความสำเร็จในการขายของออนไลน์ น้องนำโชคบอกว่าขอแค่มีความกล้าและขยันค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามหาแรงบันดาลใจจากช่วงคนเด่นกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์นะคะ ในช่วงนี้เราจะตามหาและพาไปรู้จักกับบุคคลที่เป็นตัวอย่างแนวคิดดีๆ หรือการใช้ชีวิตหรือการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เพื่อเกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมเป็นแรงบันดาลใจมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับวันนี้เป็นคนที่กำลังอยู่ในกระแสโซเชียลในเวลานี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นนักชกระดับตำนานขวัญใจคนไทยซะด้วย นั่นก็คือร้อยโทบัวขาวบัญชาเมฆค่ะ เพจ Facebook ของคุณบัวขาวบัญชาเมฆได้โพสต์เรื่องราวเมื่อวันก่อนเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็ที่มาที่ไปประวัติของตัวเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะยืนยันว่า ตัวเองเป็นคนไทยแท้ๆ ไม่ใช่ชาวกัมพูชาอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดค่ะ นอกจากนี้ยังมีเชื้อสายเป็นชาวกูย ซึ่งนิยมเลี้ยงช้างเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษอีกด้วยประเด็นต่างๆเหล่านี้ทำให้คุณบัวขาวบัญชาเมฆมีความน่าสนใจในหลายมิติเลยนะคะ ทั้งประวัติส่วนตัว ทั้งความเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงระดับตำนาน เป็นที่ยอมรับในระดับสากล รวมทั้งยังเป็นทหารรับใช้ชาติอีกด้วย วันนี้เรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์จะพาไปรู้จักกับเขาให้มากขึ้นในช่วงคนเด่นค่ะ
เพจบัญชาเมฆยิม บัวขาวบัญชาเมฆ ได้ออกมาโพสต์ว่าบัวขาวคือคนไทยเชื้อสายกุย โดยให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ไว้ว่า ชาติพันธุ์บัวขาวคือคนไทยเชื้อสายกุย ไม่ใช่เขมรตามที่เข้าใจ ชาวสวยบางทีก็เรียกกุย โกย หรือกวย ชาวกุยนิยมเลี้ยงช้างซึ่งสืบทอดจากบรรพบุรุษ โดยชาวกุยจะออกไปจับช้างป่าด้วยการคล้องช้าง ด้วยเชือกปะกำซึ่งทำจากหนังควาย ถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณ เมื่อได้ช้างมาก็จะฝึกเอาไว้ใช้งาน พงศาวดารเมืองละแวกก็มีบันทึกไว้ว่า ในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ขณะที่ชนชาติไทยหรือสยามกำลังทำสงครามขับเคี่ยวกับขอม เพื่อสถาปนานครรัฐสุโขทัยขึ้นมานั้น ชาวกุยได้เข้ามาตั้งถิ่นฐาน ณ บริเวณลุ่มน้ำโขงตอนล่างอย่างเป็นปึกแผ่นแล้ว การตั้งหลักแหล่งโดยส่วนมากจะพบตามลุ่มแม่น้ำโขงทุกๆสายน้ำที่แตกสายน้ำออกไป เช่นอุบล ท่าตูม โพสีสุวรรณ เมืองจันทร์ ห้วยทับทัน สำโรงทาบ และตามสายน้ำไปเรื่อยจนถึงจังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันสองร้อย เป็นต้นมาจนถึงอยุธยาตอนปลาย มีชุมชนกุยหรือกวยอยู่ทั่วไป ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีจนถึงบุรีรัมย์ แต่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ คือชาวกุยที่บ้านเมืองที บ้านโคกยางหรือสังขะ บ้านกุดหวายหรือรัตนบุรี และบ้านโคกลำดวนเมืองขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ และตำบลจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ ร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆเกิดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เติบโตจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์บ้านเกิดของมารดา ด้านการศึกษา บัวขาวจบการศึกษาระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการจัดการมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค กลุ่มการศึกษาและจัดการภูมิปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ นอกจากนั้นเขายังเป็นอาจารย์พิเศษ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์อีกด้วย บัวขาวเริ่มต้นชีวิตนักมวยตั้งแต่อายุได้ แปด ปีที่จังหวัดสุรินทร์ พออายุได้ สิบห้า ปีก็ได้เข้ามาสังกัดค่ายปอประมุข เขาได้เข้ามาชกมวยไทยในกรุงเทพมหานครและคว้าเข็มขัดแชมป์มาครองหลายเส้น รวมถึงแชมป์เวทีสยามอ้อมน้อย รุ่นเฟเธอร์เวท แชมป์ประเทศไทยรุ่นเฟเธอร์เวท และแชมป์ที่เวทีสยามอ้อมน้อยรุ่นไลท์เวท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บัวขาวได้ชนะเลิศมวยไทยมาราธอนโตโยต้ารุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ที่สนามมวยเวทีลุมพินี ชนะโคบายาชิ นักมวยชื่อดังจากญี่ปุ่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บัวขาวได้ไปชกที่ประเทศญี่ปุ่น ในรายการ เค วัน World Max สองพันสี่ ที่จัดขึ้นที่กรุงโตเกียว และคว้าเข็มขัดแชมป์ เค วัน มาครองได้สำเร็จ สร้างประวัติศาสตร์แชมป์คนแรกของไทย หลังจากนั้นชื่อของเขาก็เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยมากขึ้น ต่อมาเขายังได้เข้าชิงรายการ เค วัน World Max เป็นปีที่สามติดต่อกัน และเป็นนักชกคนแรกที่เป็นแชมป์รายการนี้ได้สองสมัย บัวขาวเคยมีข่าวหายตัวไปจากค่ายปอประมุข โดยแผนการชกของบัวขาวทั้งในประเทศฝรั่งเศส อังกฤษและญี่ปุ่นได้ถูกยกเลิกจนหมด แต่หลังจากนั้นบัวขาวก็ได้ปรากฏตัวและให้เหตุผลที่หนีออกมาจากค่าย ว่ามาจากความไม่พอใจเรื่องส่วนแบ่งค่าตัวของตัวเองและนักมวยรุ่นน้องในค่าย โดยถ้าบัวขาวยังขึ้นชกมวยไทยก็จะเป็นการผิดสัญญากับทางค่าย แต่ถึงกระนั้นบัวขาวก็ยังขึ้นชกในรายการไทยไฟท์ในฐานะแชมป์เก่าและเอาชนะน็อกนักมวยชาวรัสเซีย ต่อมาบัวขาวได้ร่วมกับดีพุทธหอมซึ่งเป็นครูมวยคนแรกและทองบุรากรเทรนเนอร์คนแรกเปิดค่ายฝึกสอนมวยไทยที่จังหวัดสุรินทร์บ้านเกิดของเขาโดยใช้ชื่อค่ายว่าบัญชาเมฆและก็เปลี่ยนมาชกในชื่อบัวขาวบัญชาเมฆและได้เซ็นสัญญาค่ายมวยปอประมุขอีกครั้ง
ผม ร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆครับ
เส้นทางการเป็นทหาร สมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาว เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะมีอายุได้ สามสิบสาม ปี ในตำแหน่งรองผู้บังคับหมู่บริการ หมวดบริการ กองร้อยบริการ กองบริการโรงเรียนการกำลังสำรอง ศูนย์การกำลังสำรอง หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ได้ประดับยศสิบตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยการปฏิบัติหน้าที่ให้กับกองทัพบกอย่างเสียสละและทุ่มเทในระหว่างที่รับราชการทหารมีผลงานที่โดดเด่นในหลายด้าน เช่นงานด้านกีฬา การประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกองทัพให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม จึงได้เลื่อนฐานะเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง เขาผ่านการฝึกอบรมในกองทัพบกหลายหลักสูตร โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบหลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่ สามร้อยสามสิบแปด โรงเรียนสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ ปัจจุบันติดยศร้อยโทของกองทัพบก ไปพร้อมๆกับการทำงานในวงการกีฬา และเป็นประธานมูลนิธิบัญชาเมฆ ทำงานจิตอาสาต่างๆ
ความภาคภูมิใจของผมจริงๆแล้วผมอยากเป็นทหารใส่ชุดทหารนะครับแต่ไม่คิดว่าวันนี้ผมจะได้ใส่ชุดทหารมันเป็นความภาคภูมิใจที่ผมไม่เคยฝันแล้ววันนี้ผมได้มีหน้าที่ปฏิบัติในหน้าที่ของทหารเรานะครับ แล้ววันนี้ผมได้ใช้ใส่ชุดทหารรู้สึกว่ามันเป็นความฝันที่ที่สูงมากนะครับผมคิดว่าทุกคนนะครับหรือว่าเยาวชนนะครับเพื่อนๆ ที่ เป็นทหารก็เคยใฝ่ฝันอย่างผมนะครับที่ได้เป็นทหารอย่างน้อยเราก็ได้เป็นชายไทยอย่างแท้จริงนะครับได้มาใส่ใส่ชุดทหารในวันนี้นะครับผมก็ได้ทำความ ฝันของผมสำเร็จนะครับในวันนี้ผมก็ภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นทหารในวันนี้ครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นสำคัญที่คนไทยไม่ควรพลาดค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์นะคะ วันนี้เป็นประเด็นที่คนไทยไม่ควรพลาด เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ เป็นเรื่องความปลอดภัยในการใช้ถนนของพวกเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการข้ามทางม้าลาย เรื่องนี้สืบเนื่องมาจากความสูญเสีย อันเกิดจากการที่แพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัจริยากุล หรือว่าคุณหมอกระต่าย ถูกรถชนเสียชีวิต ขณะที่เธอกำลังข้ามทางม้าลาย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปีเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีกระแสการรณรงค์เพื่อความปลอดภัยในการใช้ถนนอย่างไรบ้าง มาติดตามในช่วงประเด็นดังค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างไร คดีนี้เป็นอย่างไร ถึงได้นำมาสู่การรณรงค์สู่วันความปลอดภัยในการใช้ถนนของคนไทยในวันนี้เราจะกลับไปติดตามประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นสั้นๆค่ะ
ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณทางม้าลายถนนพญาไท ขณะที่รถยนต์คันอื่นจอดให้คนเดินข้าม หนึ่งในนั้นคือแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัจริยากุล หรือหมอกระต่าย แพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่สิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดก ตำรวจสังกัดกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มาด้วยความเร็วสูงในช่องทางขวา ชนหมอกระต่ายอย่างแรง ทำให้เสียชีวิตในวัย สามสิบสาม ปี สิบตำรวจตรีนรวิทย์บาดเจ็บและรอมอบตัวในที่เกิดเหตุ พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหารวม เก้า ข้อหา ตั้งแต่กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ไปจนถึงความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก สิบตำรวจตรีนรวิทย์บวชพร้อมกับพ่อ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต ทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จนต้องลาสิกขาหลังจากบวชได้เพียง สาม วันสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พนักงานสอบสวนสน.พญาไทนำตัวผู้ต้องหาและสำนวนคดี ส่งให้อัยการพิจารณาสั่งฟ้องคดี อัยการพิจารณาสำนวนรวม สิบสอง วันก่อนส่งฟ้องศาล พร้อมขอให้ศาลสั่งยึดรถจักรยานยนต์ และเพิกถอนหรือพักใช้ใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหา ครอบครัวของหมอกระต่ายยื่นฟ้องต่อศาลแพ่ง เรียกค่าเสียหายกับหน่วยงานต้นสังกัดและสิบตำรวจตรีนรวิทย์รวมเป็นเงิน เจ็ดสิบสอง ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนด ศาลอาญาพิพากษาลงโทษจำคุก สอง ปี สามสิบ วัน แต่สิบตำรวจตรีนรวิทย์รับสารภาพ ลดโทษกึ่งหนึ่ง เหลือ หนึ่ง ปี สิบห้า วัน โดยศาลเห็นว่าเหตุขับรถเร็วกับเรื่องไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรุนแรง จึงไม่รอการลงโทษในเวลาต่อมา ศาลอาญามีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว สิบตำรวจตรีนรวิทย์ ตีราคาหลักทรัพย์ สองแสน บาท โดยไม่มีเงื่อนไข ขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สั่งให้ออกราชการทันทีหลังศาลพิพากษาจำคุก
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ก็มีกระแสทั้งจากภาคประชาสังคม และในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ พากันรณรงค์หยุดสูญเสีย หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย ความดีที่คุณทำได้ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเลยค่ะ ไปดูกระแสที่เกิดขึ้น เพื่อนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงในวันนี้ค่ะ
หลังการเสียชีวิตของหมอกระต่าย เกิดกระแสเรียกร้องในสังคมในหลายมิติ รวมทั้งในโลกสังคมออนไลน์ ที่ปลุกพลังรณรงค์ หยุดสูญเสีย หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย ความดีที่คุณทำได้ อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ด้วยความมุ่งหมายที่อยากให้มีวัฒนธรรมของการหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย รวมถึงการลดความเร็วรถในพื้นที่เขตเมืองและชุมชน ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เห็นชอบให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน ตามที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือสปท.เสนอ เพื่อกระตุ้นเตือนและสร้างความตระหนักรู้ในความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนทุกเพศทุกวัย ตลอดจนส่งเสริมและสร้างการรับรู้ให้เกิดเป็นวัฒนธรรมความปลอดภัย มีระเบียบปฏิบัติที่เคร่งครัดโดยมุ่งหวังว่าจะช่วยหยุดการบาดเจ็บ หรือความสูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนน รวมทั้งช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์รถชนคนข้ามถนนบนทางม้าลาย และเน้นย้ำมาตรการ สี่ ห้าม สอง ต้อง ได้แก่ ห้ามขับเร็ว ห้ามดื่มเมาขับ ห้ามง่วงขับ ห้ามโทรขับ และต้องคาดเข็มขัด ต้องสวมหมวกนิรภัยเมื่อขี่จักรยานยนต์รวมถึงให้ความสำคัญต่อการพัฒนาและเพิ่มการลงทุนเพื่อความปลอดภัยทางถนนที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ นำไปสู่เป้าหมายแห่งการสร้างถนนปลอดภัย มุ่งเน้นให้ทุกคนในประเทศมีจิตสำนึก ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยทางถนนที่ยั่งยืน ขณะที่หลายหน่วยงานร่วมกันจัดกิจกรรมเชิญชวนประชาชนร่วมรณรงค์ส่งแสงเพื่อรำลึกถึงหมอกระต่ายในโอกาสครบรอบหนึ่งปีของการจากไปและเนื่องในวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเพื่อเชิญชวนคนไทยทั่วประเทศร่วมลดปัจจัยเสี่ยงบนท้องถนนด้วยการเปิดไฟหน้ารถหรือเปิดไฟฉายโทรศัพท์มือถือเวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีเป็นเวลาหนึ่งนาที
กฎหมายจราจรฉบับใหม่มีการกำหนดอัตราโทษเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ขับขี่ที่ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายแล้วนะคะว่าปรับไม่เกิน สี่พัน บาทและมีการตัดคะแนนความประพฤติอีกหนึ่งคะแนนด้วยค่ะ
Facebook Fanpage ขับขี่ปลอดภัย by ดี แอล ที ของกรมการขนส่งทางบกโพสต์ข้อความเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรณีอัตราโทษตามกฎหมายจราจรฉบับใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มอัตราโทษความผิดตามกฎหมายจราจรและมีระบบบันทึกคะแนนความประพฤติในการขับรถซึ่งผู้มีใบขับขี่ทุกคนมี สิบสอง คะแนนเต็มและจะถูกตัดคะแนนทันทีที่กระทำผิดเพื่อให้ทุกคนมีความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนกันมากขึ้นกรณีผู้ขับขี่ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายจะมีโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาทและตัดคะแนนความประพฤติทันที หนึ่ง คะแนนหากถูกตัดเหลือศูนย์คะแนนจะถูกพักใช้ใบขับขี่ห้ามขับรถ เก้าสิบ วันและหากฝ่าฝืนขับรถช่วงถูกพักใช้ใบขับขี่โทษจำคุก สาม เดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหากโดนพักใช้ใบขับขี่เกิน สาม ครั้งภายใน สาม ปีจะโดนพักใช้ใบขับขี่มากกว่า เก้าสิบ วันและหากยังถูกตัดคะแนนจนถูกพักใช้ใบขับขี่ภายใน หนึ่ง ปีจะโดนเพิกถอนใบขับขี่ทุกประเภทกรมการขนส่งทางบกยังย้ำว่าหากขับรถแล้วพบทางม้าลายจะต้องชะลอหรือเตรียมหยุดรถโดยให้ห่างจากทางม้าลายในระยะ สาม เมตรและรอให้คนข้ามถนนเสร็จสิ้นเสียก่อนจึงค่อยขับรถผ่านไปได้และในบางที่จะมีไฟเตือนคนข้ามถนนบริเวณทางม้าลายผู้ขับขี่ควรสังเกตทุกครั้งและปฏิบัติตามกฎหมายให้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัย
เชื่อว่าทุกคนคงอยากให้ทุกวันเป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งพวกเราทุกคนก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือด้วยการมีน้ำใจและรักษาวินัยจราจรอย่างเคร่งครัดค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการข่าวของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับคืนนี้ สวัสดีค่ะ